ในเรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการสร้างฟอร์มกรอกข้อมูลนะคะ ซึ่งในการสร้างฟอร์มกรอกข้อมูลนะคะ เราจะใช้กับเอกสารที่มีรูปแบบที่ตายตัวนะคะ มีโครงสร้างนะคะ มีหัวเรื่องที่ตายตัวอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น ฟอร์มเบิกค่ารักษาพยาบาล ฟอร์มเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงนะคะ ในตัวอย่างในที่นี้นะคะ เราจะเป็นฟอร์มใบลาพักร้อนนะคะ เพื่อที่จะให้พนักงานเป็นคนกรอกนะคะ ซึ่งเอกสารนี้เรามีหัวข้อที่ตายตัวนะคะ เราต้องการข้อมูลใดบ้าง เราก็ใส่หัวข้อลงไปในเอกสารนะคะ จากนั้นเรามาทำเป็นฟอร์ม และส่งเอกสารนี้นะคะ หรือส่งฟอร์มนี้ไปให้พนักงานทำการกรอกนะคะ ซึ่งจะทำการกรอกข้อมูลของพนักงานลงไปนะคะ เราสามารถสร้างฟอร์มนะคะ แล้วส่งไปทางอีเมล หรือว่าสั่งพิมพ์ก็ได้นะคะ เพื่อจะสามารถทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นในการเก็บข้อมูล หรือว่าส่งเอกสารไปขอข้อมูลนะคะ ในการสร้างฟอร์มเอกสารนะคะ จะต้องเป็นเอกสารที่มีรูปแบบที่ตายตัวนะคะ มีหัวข้อนะคะที่ชัดเจน อยากจะบอก อยากจะรู้อะไรของผู้กรอกข้อมูลนะคะ จะต้องมีหัวข้อที่ชัดเจนนะคะ ในที่นี้จะเป็นแบบใบลาพักร้อนนะคะ อันดับแรกในการสร้างฟอร์มเอกสารนะคะ เราจะต้องดูก่อนนะคะว่าแท็บ Ribbon ของเรานะคะ มีแท็บ Developer หรือเปล่านะคะ เราจะใช้แท็บ Developer ในการสร้างฟอร์มเอกสารนะคะ หากยังไม่มีแท็บ Developer นะคะ อันดับแรกในการนำแท็บ Developer มาปรากฏที่แท็บ Ribbon นะคะ ให้เราไปที่แท็บไฟล์นะคะ ไปที่แท็บไฟล์หนึ่งครั้ง จากนั้นลงมาเลือก Option นะคะ เลือก Option จากนั้นให้เราเลือก Customize Ribbon นะคะ เลือก Customize Ribbon หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นตรง Choose Command Form ให้เราเลือกเป็น All Tab นะคะ เลือกเป็น All Tab นะคะ จะได้แท็บต่างๆมานะคะ จากนั้นให้เราหาแท็บ Developer นะคะ ให้เราหาแท็บ Developer หากเจอแล้วคลิกแท็บ Developer หนึ่งครั้งนะคะ จะปรากฏปุ่ม Add ให้เรากดนะคะ ให้เราคลิกปุ่ม Add หนึ่งครั้งนะคะ คลิกปุ่ม Add หนึ่งครั้งเรียบร้อยจะได้แท็บ Developer มาเสร็จเรียบร้อย แบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคนะคะ กดโอเคด้านล่างได้เลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ แท็บ Developer ก็จะปรากฏมาให้เรานะคะ จากนั้นเราคลิกแท็บ Developer หนึ่งครั้งนะคะ คลิกแท็บ Developer หนึ่งครั้ง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักก่อนว่าเครื่องมือนะคะ เครื่องมือในแต่ละตัวของการนำมาสร้าง field นะคะ การทำฟอร์มเอกสารนะคะ มีอะไรบ้างและใช้งานอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกจะเป็น Rich Text Content Control นะคะ Rich Text Content Control สัญลักษณ์ เอ เอ นะคะ ก็จะเป็นข้อความที่สามารถจัดรูปแบบได้ นะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Plain Text Content Control นะคะ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่หากต้องการใส่กล่องข้อความที่จะให้ผู้กรอกข้อความนะคะ กรอกเป็นข้อมูลของข้อความอย่างเช่น กรอกชื่อนะคะ กรอกเรียนนะคะ กรอกเรื่องนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อความทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องใช้กล่องข้อความแบบ Plain Text Content Control นะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยในส่วนของข้อความนะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น Picture Content Control นะคะ Picture Content Control จะใช้ในกรณีที่อยากจะแทรกรูปภาพลงไปนะคะ อยากจะแทรกรูปภาพลงไปให้ผู้กรอกคลิกนะคะ เพื่อที่จะ browse หรือว่าหารูปภาพของตนเองมาแทรกในเอกสารนะคะ เราสามารถใช้ Picture Content Control ตัวนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการแทรกรูปภาพนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น Combo Box Content Control นะคะ Combo Box Content Control นะคะ จะเป็น field แบบมีรายการตัวเลือกที่สามารถเลือกได้นะคะ อย่างเช่นเราจะใส่ในตำแหน่งนะคะ จะใส่ในตำแหน่ง มีตำแหน่งหลายตำแหน่งให้เลือกนะคะ อา อาทิเช่น พ่อครัวนะคะ นักวิชาการนะคะ หรือว่าผู้จัดการนะคะ จะมีหลายๆ list ให้เราเลือกตำแหน่งนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเลือกเป็น Combo Box Content Control นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็น Drop Down List Content Control นะคะ ตัวนี้จะเป็น Drop Down List Content Control จะมีหน้าที่ในการแทรก field แบบมีตัวเลือกนะคะ โดยจะเลือกมาใส่จากรายการที่กำหนดไว้ใน Drop Down List นะคะ เหมือนกับ Combo Box เลยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายจะเรียกว่า Date Picker Content Control นะคะ Date Picker Content Control นะคะ จะใช้ในกรณีที่เป็นรูปแบบของวันที่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบของปฏิทินนะคะ เราสามารถเลือกวันที่ได้จาก Date Picker Content Control ได้เลยนะคะอ่าเรารู้นะคะ เรารู้ส่วนประกอบของการสร้างแบบฟอร์มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแต่ละตัวใช้งานยังไงนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะต้องมาดูในเอกสารของเรานะคะ จะมาพิจารณากันว่าในแต่ละ field ที่จะให้กรอกข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่เราจะกรอกเป็นข้อมูลชนิดอะไรนะคะ เป็นวันที่ เป็นข้อความ หรือว่าเป็น list นะคะ แล้วแต่เรา อันนี้เราต้องมาพิจารณากันนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ในอันแรกนะคะ ในอันแรกตรงหัวข้อของเขียนที่นะคะ เขียนที่เราจะใช้เป็น ข้อความนะคะ ในที่นี้เราจะใช้เป็นข้อความนะคะ ซึ่งข้อมูลที่จะสามารถนำมาเขียนในเขียนที่ได้นะคะ อย่างเช่น เขียนที่โรงเรียนนะคะ เขียนที่มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเป็นชนิดของข้อความนะคะ ซึ่งทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าข้อความจะนำมาใส่ในนี้นะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะต้องไปเลือกเครื่องมือนะคะ ให้ตรงกับข้อมูลที่เราจะกรอกลงไปนะคะ ในที่นี้เป็นข้อความนะคะ ฉะนั้นเราเลือกเป็น Rich Text Content Control ก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกเป็น Plain Text Content Control ก็ได้นะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็น Plain Text Content Control นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งจะได้ Dialog มาแบบนี้นะคะ เป็น Text Box ในการกรอกข้อความนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ Text Box ในการกรอกข้อความเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นข้อมูลของวันที่นะคะ ข้อมูลของวันที่เราอยากจะได้ปฏิทินนะคะ มาโชว์ในข้อมูลของวันที่เพื่อให้คลิกแล้วเลือกวันที่ได้เลยนะคะ ฉะนั้นเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Date Picker Content Control นะคะ คลิก Date Picker Content Control หนึ่งครั้งนะคะ จะได้ Date Picker Content Control มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะมีสามเหลี่ยมอยู่ด้านขวามือ คลิกไปหนึ่งครั้งจะมีรูปแบบปฏิทินปรากฏขึ้นมา ซึ่งเวลาเราจะเลือกข้อมูลนะคะ เราก็สามารถคลิกที่วันที่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการ add ค่าลงไปใน Text Box เสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ามาดูช่องต่อไปนะคะ ช่องต่อไปในส่วนของเรื่องนะคะ ส่วนของเรื่องเราจะใช้เป็นข้อความนะคะ ฉะนั้นจะเลือกเป็น Plain Text Content Control นะคะนำมาใส่นำมาใส่แบบนี้ทั้งเอกสารนะคะ โดยจะพิจารณาว่าข้อมูลของแต่ละหัวข้อจะเป็นข้อมูลอะไรนะคะ ในส่วนของเรียนนะคะ ก็จะเป็นข้อความเช่นเดียวกัน จะใช้ Plain Text Content Control นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนต่อไปข้าพเจ้าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ จะใช้ส่วนของข้อความนะคะ ใช้ Plain Text Content Control นะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของตำแหน่งนะคะ ส่วนของตำแหน่งนะคะ เราจะใช้เป็น Combo Box หรือว่า Drop Down List นะคะ ซึ่งตำแหน่งเราจะให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลแบบตำแหน่งหลาย ๆ ตำแหน่งนะคะ อย่างเช่น มีทั้งตำแหน่งผู้จัดการ มีทั้งตำแหน่งพ่อครัวนะคะ มีทั้งตำแหน่งเลขานุการนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะอ่าทีนี้สมมุติว่าเราจะแสดงผลแบบ list นะคะ ฉะนั้นในที่นี้จะเลือกเป็น Combo Box นะคะ เราเลือกเป็น Combo Box คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งจะได้แบบนี้มา นะคะ จากนั้นลองคลิก สามเหลี่ยมด้านขวามือนะคะ สามเหลี่ยมด้านขวามือจะไม่ปรากฏอะไรนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องใส่ข้อมูลให้มันไปนะคะ การใส่ข้อมูลให้กับ Combo Box นะคะ ให้เราไปคลิกที่ Combo Box ที่เราเอามาใส่นี้หนึ่งครั้งนะคะ คลิกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเลือก Property นะคะ ขึ้นไปเลือก Property หนึ่งครั้ง จากนั้นจะได้ Dialog ของ Content Control Property มานะคะ ในที่นี้จะให้เราใส่ข้อมูลลงไปนะคะ ส่วนของ Title นะคะ จะเป็นข้อความที่จะแสดงให้ผู้กรอกข้อมูลรู้ว่าข้อมูลที่จะกรอกในนี้เป็นข้อมูลอะไรนะคะ ในที่นี้จะเป็นข้อมูลของตำแหน่ง ฉะนั้นใน Title เราจะใส่ บอกผู้กรอกนะคะว่ากรุณาเลือกตำแหน่ง นะคะ พิมพ์ไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราอยากจะ add ลงไปใน Combo Box นะคะ ให้เราคลิก add หนึ่งครั้งนะคะ คลิก add จากนั้นจะได้ dialog แบบนี้มานะคะ จากนั้นตรงส่วนของ display name นะคะ display name ให้เราใส่ตำแหน่งลงไปนะคะ อยากจะมีกี่ตำแหน่งนะคะ สมมุติว่าในที่นี้จะมีทั้งหมด สาม ตำแหน่งให้เลือกนะคะ ให้ผู้กรอกเลือก เราก็กรอกตำแหน่งลงไปได้เลยนะคะ ในที่นี้จะเป็นตำแหน่งเลขานุการ นะคะ เราก็พิมพ์เลขานุการลงไปนะคะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อย เรากดโอเคหนึ่งครั้งนะคะ เลขานุการก็จะมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป add ตำแหน่งที่สองได้เลยนะคะ ผู้จัดการ นะคะ กดโอเคเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นกด add นะคะ จากนั้นใส่ตำแหน่งสุดท้ายลงไปนะคะ นะคะ ใส่ตำแหน่งสุดท้ายลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดโอเคนะคะ ในที่นี้เราสามารถ add ตำแหน่งไปได้กี่ตำแหน่งก็ได้ add ข้อมูลไปได้กี่ข้อมูลก็ได้นะคะ add ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรากดโอเคหนึ่งครั้ง กดโอเคหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเรามาสังเกตเห็นว่าตรง title ที่เรากรอกลงไปนะคะ จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพื่อบอกให้ผู้กรอกรู้นะคะว่ากล่องข้อความตรงนี้ให้เรากรอกอะไรลงไปนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราลองคลิกตรง สามเหลี่ยมด้านขวามือนะคะ อ่ะทีนี้ก็จะปรากฏ ตำแหน่งที่เรากรอกลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เรา add ลงไปเมื่อกี้นะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยในส่วนของ Combo Box นะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของสังกัดนะคะ สังกัดตรงนี้เราจะให้เป็นข้อความ ฉะนั้นเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Plaintext Content Control นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะอ่าต่อไปนะคะ มีวันลาพักร้อนสะสมนะคะ เราก็จะใช้เป็น กล่องข้อความนะคะ ให้ผู้ใช้กรอกข้อความลงไปนะคะ ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นมาสู่ส่วนของ รวมเป็นกี่วันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชนิดแบบข้อความนะคะ ก็ใช้ Plain Text Content Control ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นลงมาด้านล่าง field ด้านล่างนะคะ จะเป็นส่วนของวันที่นะคะ ตั้งแต่วันที่ ฉะนั้นเราจะใช้เป็นปฏิทิน นั่นก็คือเครื่องมือของ Date Picker Content Control นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีปฏิทินปรากฏขึ้นมาให้เราเสร็จเรียบร้อย ต่อไปตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นข้อมูลของวันที่ก็เลือกเป็น Date Picker Content Control นะคะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปส่วนสุดท้ายนะคะ มีกำหนดกี่วันนะคะ เราจะใช้เป็นข้อความนะคะ ของข้อความจะใช้ Plain Text Content Control เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายเขาอยากให้แนบรูปภาพนะคะ แนบรูปภาพลงไปในนี้ด้วยนะคะ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Picture Content Control นะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะอ่ะแบบนี้จะได้กล่องการเลือกรูปภาพมาให้เราเรียบร้อย ในการใช้งานก็จะสามารถคลิกไปตรงกลางนะคะ คลิกไปตรงกลางได้เลยนะคะ คลิกไปตรงกลางได้เลย คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ จะได้การเลือกรูปภาพนะคะ ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็สามารถเลือกรูปภาพมาได้ จากนั้นกด insert หนึ่งครั้งนะคะอ่ะก็จะได้รูปภาพปรากฏขึ้นมานะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำการใส่กล่องข้อความนะคะ ใส่กล่องรูปภาพ ใส่กล่อง Combo Box นะคะ หรือว่าใส่กล่องปฏิทินวันที่นะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะให้ผู้กรอกกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้การที่จะสร้างฟอร์มกรอกข้อมูลยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เราจะต้องตั้งค่าให้มีการป้องกันแบบฟอร์มนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผู้กรอกข้อมูลสามารถมาแก้ไขข้อความนะคะ มาแก้ไขหัวข้อนะคะได้ จะสามารถทำให้ผู้กรอกนะคะ กรอกเฉพาะข้อมูลที่จะต้องกรอกเท่านั้นนะคะ ที่มีช่องกรอกข้อมูลเท่านั้นนะคะ ในที่นี้จะทำการป้องกันเอกสารนะคะ เพื่อให้ผู้กรอกนะคะ กรอกได้เฉพาะข้อมูลของตนเอง ที่มีเฉพาะช่องที่ให้กรอกเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถไปยุ่งกับหัวข้อได้นะคะ ขั้นตอนอันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่แท็บ Developer เหมือนเดิมนะคะ ไปที่แท็บ Developer จากนั้นไปที่ Restrict Editing นะคะ Restrict Editing หนึ่งครั้ง คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นจะได้ Dialog มาด้านขวามือนะคะ จากนั้นให้เรามาเลือกช่องที่สองนะคะ ให้เรามาติ๊กถูกช่องที่สองนะคะ เลือก Allow Only This Type of Editing นะคะ คลิกติ๊กถูกไปหนึ่งครั้งนะคะ ติ๊กเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใน Combo Box ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเป็น Fill in Form นะคะ ให้เราเลือกเป็น Fill in Form เนื่องจากจะให้ผู้ใช้กรอกได้เฉพาะช่องที่มีให้กรอกเท่านั้นนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นให้เรามากดปุ่ม Yes Start Enforcing Protection นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ จะปรากฏนะคะ จะปรากฏ Dialog ขึ้นมาให้เรากรอก Password นะคะ ในการป้องกันเอกสารนะคะ ในที่นี้จะกรอก Password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทีนี้กรอก Password เสร็จเรียบร้อยในช่องแรกนะคะ ช่องต่อไปนะคะ กรอก Password ที่เป็น Password เดียวกันกับช่องแรกนะคะ ซึ่งจะเป็น Password ในการยืนยัน Confirm นะคะ ว่าถูกต้องตามช่องแรกหรือเปล่านะคะ ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นเดียวกัน จากนั้นกดโอเคนะคะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราลองมาคลิกตรงหัวข้อนะคะ คลิกตรงหัวข้อจะไม่สามารถคลิกได้ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหัวข้อได้นะคะ จะใช้งานได้เฉพาะช่องที่มีให้กรอกเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็มีไฟล์ที่จะสามารถให้ผู้ใช้ทำการกรอกแบบไปลาพักร้อนได้นะคะ โดยจะกรอกเฉพาะข้อมูลของผู้ใช้เท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การสร้างฟอร์มกรอกข้อมูลของโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ